กราบสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าค่ะกับช่องรินสาวอุบลจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ 25 พฤษภาคม 2566 จ้ะพี่น้องเด้อ สาวรินมาแต่ตักบาตรตอนเช้า เพราะว่าเห็ดปวกเกิด มาลองไปหาเด้อ เด้อบักอันนี้ เพิ่นว่าอีอันนี้เพิ่นว่า สาวรินก็เลยได้กะต่ามาค่ะพี่น้อง นี่ ได้กะต่ากับมีด ใส่ส้งกับใส่ส้งขาสั้นเด้อค่ะพี่น้องมา โอ้ย โชคดียังไงพี่น้องมาพ้อกับพี่น้อง โอ้ย ไปเก็บกันจ้ะพี่น้องเด้อ พี่น้อง เห็ดปวก อุ้ย เห็ดปวกจ้ะพี่น้อง ได้เก็บนำหมู่อยู่เด้อค่ะพี่น้อง พี่นี่เด้อ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ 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 เห็ดปวกจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่จ้ะพี่น้อง ว่าย่างมองหันสาวรินว่า โอ้ คือหอมแท้ สาวรินว่า คือหอมแท้วะ โอ้ย แต่เฒ่าพี่น้องเอ้ย เก็บจ้ะพี่น้อง เก็บ เก็บ นี่เด้อ ดอกหนึ่ง สองดอก สามดอก โอ้ย กล้องหลุดมือจ้ะพี่น้อง สี่ดอกล่ะ บ่ได้เอาขากล้องมาจ้ะพี่น้องเอ้ย สี่ดอกแล้วเบิ่งป่านี่ใส่ได้จักดอก อันนี้ห้าดอกนี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ห้าดอก ห้าดอกแล้ว โอ้ย จ้ะพี่น้อง มาทางนี้จ้ะพี่น้อง มึงเนี่ยพี่ โอ้ย เห็ดปวก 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 พี่น้อง เก็บนำกันจ้ะพี่น้อง เก็บนำกันจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บนำกันเด้อ ดอกก็จะแตกจ้ะพี่น้อง ฝนบ่มีจ้ะพี่น้อง ฝนไม่มี นี่เก็บวางไว้นี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ วางไว้นี่ก่อน เก็บอีกจ้ะพี่น้อง บ่ต้องกีมจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันอันนี้แล้ว มันบานแล้วเนาะ บ่ต้องกีมให้ยากครับพี่น้องเอ้ย ดอกแตกๆ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องเอ้ย เห็ดปวก เห็ดปวก นี่จ้ะ แล้วคนมาพ้อจ้ะพี่น้อง คือโชคดีแท้ จ่มอยู่มาหันเนี่ยพี่น้องว่า โอ๊ย บ่พ้อบ่จักหมู่แน่ สาวรินว่า บ่พ้อแน่บ่จักหมู่แน่ สิได้เก็บ ปีนี้บ่ได้เก็บเห็ดปวกนำหมู่อยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย ปีนี้หมานๆ อยู่ตัวนี้ ไปใส่บาตรมา นี่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย โชคดี โชคดี หมานๆ ค่ะมื้อนี้หมานๆ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง นี่ นี่ อีกป่าหนึ่ง มันก็จะเกิดจ้ะพี่น้อง ฝนมันบ่ตก โอ้ย ดอกงามงามจ้ะพี่น้อง ดอกงามเลย เพิ่นก็จะเกิดแท้เด้ เพิ่นก็จะเกิดแท้เด้ มีสุดแค่นี้บ่มีอีกวะเนาะ โอ้ย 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 สั่นจ้ะพี่น้อง สั่นจ้ะพี่น้อง นี่ เอา ใส่กะต่า โอ้ย เดี๋ยวขาเยอะพี่น้อง มันบ่กินดอก <laughs> ใส่กะต่าแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่เห็ดฮองกะต่าแล้ว นี่จ้ะพี่น้องเอ้ย จ้ะพี่น้องเอ้ย เอ้ย เอาไปหาต่อจ้ะพี่น้อง ได้ละซ้ำนี่แล้ว ป่าหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง